ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family หลังจากที่พาน้องๆมาเที่ยวมุกดาหาร1วันแล้วนะครับ วันที่2โปรแกรมวันนี้เราก็จะพาน้องๆไปกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวเช้าแล้วก็จะพาไปไหว้วัดภูมโนรมนะครับผมก่อนที่จะส่งน้องกลับสวรรณเขต ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแหนมเนืองปิยาพรนะครับ รีวิวได้ยังบ่ครับนี่ รีวิวไทยได้ยังบ่
ได้
มีอย่างแน่ก็ครับมัน โปรแกรมหยังให้น้อง นี่บอกป๊าดคืองามครับเนี่ย ลูกสาว มีอย่างแน่อยากกินอย่างเอาไผสั่งเลย
มีข้าวต้มมีก๋วยจั๊บ
น่ะ
ข้าวเปียกเส้นนะ
ข้าวเปียกเส้นหมูบ่ครับข้าวเปียกเส้นหมูบ่
แม่
เอาไผเอาอย่างเลย ข้าวเปียกบ่น้องดินข้าวเปียกน้องข้ามเด้ข้าวเปียกอาน้องเด้ข้าวเปียก เออ
มีเมียงทอดเมียงสดมีอย่างหลายหลาย
เอาข้าวเปียกเส้นหา
โอเค
แล้วก็เกาเหลาก็มีบ่
เกาเหลา
ตอนนี้ก็กำลังรอเมนูอาหารนะครับ สั่งแล้ว น้องดินน้องข้ามน้องอนงกับเพิ่นก็สั่งไอ้ข้าวเปียกเส้นครับข้าวเปียกยวน แม่น้องอนงกับน้องชายก็อยากกินข้าวต้มไก่มันนะส่วนผมก็สั่งส่วนผมกับพี่เฮฟวี่นะก็สั่งไอ้ยังก็ไอ้ต้มเลือดหมูครับน้องลิ้นหิวข้าวที่
แม่ไม่ได้กินข้าวเลยกินแต่ขนมกับนม
ตอนแรกว่าจะพาเพิ่นไปไหว้พระซะก่อนเพิ่นว่าหิวข้าวบ่มีแห้งเดี๋ยวยิ้มย่านนางเอกเขายิ้มบ่ออก <laughs> อนงเพิ่นถ่ายหิวข้าวนี่ยิ้มบ่ออกเด้ออนงนี่เดี๋ยวให้อนงกินข้าวอิ่มๆซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่น น้องหลิน นี่สูตรผู้ไทยฝั่งลาวนี่เพิ่นจะขาดบ่ได้ครับ ซอสนี่ ซอสพริกก็ใส่หลายก็แซ่บหลายบ่น้องหลิน เฝอก็ต้องใส่เนาะ ข้าวเปียกก็ใส่เนาะ อนงกินก่อน เป็นไง แซ่บอยู่บ่อนง ซิม
แซ่บ
กินหยัง
ข้าวปุ้นก็แซ่บ
บ่ กินหยังแซ่บเบิดน้องอนง วัยกำลังกินกำลังนอนครับ
เส้นหมี่ ก็เอาเส้นหมี่ไทย
เป็นไงอนง ข้าวเปียกไทยแซ่บบ่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มบ่น้องหลิน น้องหลินอิ่มไหม อิ่มหรือยัง น้องข้ามอิ่มแล้วบ่ ไปครับ เฮาไปเที่ยวต่อครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปกราบสักการะวัดภูมโนรมนะครับผม วัดภูมโนรม เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดมุกดาหารเด้นี่ หม่องนี้ ผู้ใดไปไผมาต้องมานี่นะ พี่ครับ ทางขึ้นวัดภูมโนรมเด้อครับนี่ ครับ พุ้นน่ะ โค้งคักอีหลีครับ พุ้นน่ะ เมาแล้วครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะให้เบิ่งน้องอนงเป็นจังไดครับ โอ้ สาวๆ เพิ่นครับ โอ้ โอ้ หลอดบ่ได้ ยาดมก็บ่ได้เอามาบาดนี้
เอา มันคือเป็นแบบนี้ทางนะ
โอ้ย มันก็ไต่ระดับเนาะ
โอ้ เขาว่าน่าเสียงว่าเจ้าเลยเสียวชิบหายเลย
นี่ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาน้องๆ สาวผู้ไทย เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขต น้องหลิง น้องอนง น้องคำครับผม มาเที่ยววัดภูมโนรม จังหวัดมุกดาหารครับ ป๊าด งาม ปะ เฮาย่างไปเบิ่งพุ้นปะ ครับ พวกเนี้ย สาวลาวมาเที่ยวไทยเด้อครับนี่ มีแต่ผู้งามๆ เออ
พาน้องๆลูกหลานสปป.ลาวมาเที่ยววัด
พี่ครับ
มโนรมเลยครับ มุกดาหาร ขามมา วัดขาวมือหนึ่งก็คืนหนึ่งครับ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
ไปครับ พาน้องๆเพิ่นไป กราบสักการะ พระพุทธรูปใหญ่ครับ พญานาคนะครับ องค์พญานาค จุดชมวิวพญานาค ครับ สาวผู้ไทยก็ใส่ผ้าสิ้นงามๆครับ มีแต่ผู้งามๆมาเปาะไอ้แปะ ออกกำลังกายจักหน่อยเด้อ ใครแน่จะกินข้าวมาก่อนเนาะ น้องๆเพิ่นก็ยังยิ้มได้ สบายอยู่ผมยังหอบเริ่มจะ หายใจยาก เป็นไงน้องหลีงามบ่
งามมือ
เมื่อยงามบ่น้อง
งาม
สาวคำงามบ่สาวคำ
งาม แล้วมันก็เป็นที่คือหลง
วัดภูมโนรมนะครับ โอ้ น้องๆเป็นอธิษฐาน ขอให้มีแฟนในรอรวยๆเด้อให้น้องมา ครับ ทำบุญสักการะ องค์นาคราชครับ มีแต่ผู้งามๆครับสาวผู้ไทย อ้าว น้องอนงอธิษฐานอีหยังเนาะเพิ่นอยากได้อีหยังเนาะน้องอนง
สิ่งผ่านก็พอละ
โอ้จะสอบผ่านแล้วอ่านหนังสือดีๆเด้อ สาวข้ามอธิษฐานอย่างนี้ บ่บอก น้องหลิงก็อธิษฐานนะครับหยอดทำบุญ อาโมนาสาธุน้ำเด้อ อ้าว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง องค์พญานาคแล้วนะครับ โอ้ก่อนเราจะผ่านมาได้แต่ละด่าน หันหน้ามากันนะมัน
ขนาดมุง
พอมาถึงจุด พระ นาคราชแล้วเราก็จะมีบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานะครับ ตอนนี้น้องๆก็ได้คนละชุดแล้ว เก็บเอาสิครับ
เอาไฟ
เก็บขึ้น
มันเท่เลย
เอาถอดรองเท้ามา ไหว้พระขอพรซะก่อน
อัน
พี่ครับ โอ้ยพญานาคสวยมาก สวยอลังการ
จุด
จุดอยู่เนี่ย
เดี๋ยว เรื่องอันไฟ
ไปไหว้เดี๋ยวก็จังจุดธูป
อ้าวแล้ว ต้นดอกมัน ขนาดมี ถ้ามึง ตีละท่ายกูตอนลูกไปกันนอน มึงอย่าฟังจู้
มาจากจังหวัดใดล่ะครับเนี่ย
มาจากร้อยเอ็ดครับ
โอ้สาธุ
ไปว่าครับ
เคยอยู่
อ๋อบอหิว จำอยู่
มือจับละลา
ขอเลข อ๋อขอมาเด็กไม่ดีที่ไหน ไม่อยาก ทำไมให้เลย
เออ
ขอเรื่องนี้ได้ไหม
พาไปผูกใส่ก็ได้
มาขอคนนี้แต่ว่าเราได้แต่เธอกับลูกมีแต่ลูกกับลูกแล้วมาขอเนี่ยอยู่เลยได้เลย
ลูกหลานพญานาคบ่
ลูกหลานพญานาค
ได้ลูกหลานพญานาคนะ
ขอโชคขอลาภก็ได้
ผู้ใดมาขอโชคขอลาภมาขอเงินขอทอง มาขอลูกขอหลานก็ได้
ได้เผื่อขอ
กิจการ สำเร็จรุ่งเรื่อง
จูด จูดเลย
ขอโชคขอลาภ
ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากมาขอเมียจะได้จะบอกฮะ <laughs> คนโสดก็มาขอเมียตัวเนาะ อันน้องคำมาให้ได้จุดบ่น้องคำ
อะไรแป๊บนึง ทีนี้ก็
มันมาศักดิ์สิทธิ์คักครับนี่
ใส่ไปดูหม้อเลย
แม่น้องขอโชคขอลาภนะแม่น้อง
แม่น้องขอโชคขอลาภเพิ่นนะ ผัวก็ได้แล้ว ลูกก็ได้แล้ว
ลูกก็ได้แล้ว ขอโชคขอลาภเด้อ
ถ่ายตอนเลิกค่ะ ถ่ายตอน
พูดไป ย่างไปเบิ่งพู้น นี่หม่องนี่จะถ่ายรูปงามนี่
พี่เจดถ่ายให้ในภาพหนึ่งแล้วส่งมาหาข้อยเด้อ รูปงาม
แม่น้องกระด้งก็อยากออกกล้องกับพี่ มาทางพี่ จะเห็นทั้งพระพุทธรูปพี่ ต้องมีมุมเด้พี่ พี่ มาเบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งนี่
มานั่งเฮากับแม่เลย
สำหรับทริปพาน้องๆ สาวภูไท เมืองบ้านหนองเดิ่น เมืองอัสสพร แขวงสะหวันนะเขต มาเที่ยวมุกดาหารนะครับ คลิปสุดท้ายวัดภูมโนรม มีน้องอนงคนสวย น้องหลิงคนสวย น้องคำคนสวยครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสน้องๆ ได้มาเที่ยวนะครับ น้องคำ ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเพิ่นว่าครับ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ขอบใจ
น้องเว้ายาวๆ เลยที่ล่ะ เป็นจังใด มาเที่ยว
มาเที่ยวไทยครั้งแรก
ครั้งแรกเป็นจังใด
ม่วน
ม่วนบ่
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย อยากมาอีกอยู่บ่
อยากมาอีกอยู่
ครับผม เพิ่นก็อยากมา น้องลิ้นอยากมาอีกอยู่บ่ อยากมาอีกครับผม น้องคำอยากมาอีกอยู่บ่
อยากมา
เออ ถ้าอยากมาอีก เดี๋ยวหาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากให้มาก็คอมเมนต์มาเด้อครับผม ผู้ใดจะสนับสนุนผมจะชวนน้องๆ มา โอกาสหน้าจะมีบุญบั้งไฟยโสธร เพื่อมีคนสนใจ อยากมาเที่ยวกับน้องๆ เด้อครับ ได้เด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย